ที่ข่าวแรกกันก่อนเลยดีกว่าหมายมาอัปเดตกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชมจำสิบตลาดบกหกตลาดน้ำได้ไหมตอนนี้ค่ะมีตลาดบกเกิดขึ้นอีกหนึ่งตลาดนะคะในกิจกรรมนี้นั่นอยู่ที่ตลาดคลองบางหลวงนั่นเองค่ะโดยตลาดนี้เนี่ยนะคะ ได้มีการ เปิดนะคะเมื่อวันที่สิบ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานี้ค่ะตลาดคลองบางหลวงเขตภาษีเจริญของกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะถือว่าเป็นตลาดน้ำนะคะที่สืบสานวัฒนธรรมไทยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีทั้ง สิบ ตลาดบกแล้วก็ หก ตลาดน้ำนี่เนี่ยคือหนึ่งใน สิบ ตลาดบกนั่นเองนะคะงานนี้ค่ะได้รับเกียรติจากคุณโชติกาอัครกิจโสภากุลนะคะรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานนั่นเองนะคะในงานก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยค่ะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนะคะแล้วก็มีพิธีมอบของที่ระลึกให้แก่ผู้แทนตลาดคลองบางหลวงด้วยค่ะรวมถึงมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้สนับสนุนการขับเคลื่อนตลาดคลองตลาดนี้นะคะคลองบางหลวงเนี่ยซึ่งเป็นตลาดบกนั่นเองค่ะแล้วก็เยี่ยมชมการสาธิตภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมมีผลิตภัณฑ์ของดีชุมชนนะคะแล้วก็ชิมอาหารขึ้นชื่อรวมถึงมีการกระจายรายได้ให้กับท้องถิ่นด้วยค่ะซึ่งวันนี้นะคะทางรายการของเราค่ะก็มีเสียงสัมภาษณ์ของท่านรองปลัดมาฝากคุณผู้ชมไปรับชมรับฟังกันดีกว่าค่ะ
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ก็ปรับบทบาทจากกระทรวงสังคมเป็นกระทรวงสังคมกึ่งเศรษฐกิจค่ะ ก็มีภารกิจเพื่อที่จะยกระดับเศรษฐกิจฐานรากให้ประชาชนได้อยู่ดีกินดีนะคะ ได้ไปค้นหาสืบค้นดูพื้นที่ที่มีความพร้อมที่จะพัฒนาค่ะ ก็คัดเลือกหนึ่งในนั้นก็คือตลาดคลองบางหลวงค่ะ มาพัฒนา คิดว่าการที่เราได้คัดเลือกมาจะส่งผลให้กับชุมชนค่ะ สร้างเศรษฐกิจให้กับประชาชนในลำดับต่อไปค่ะ แล้วที่แห่งนี้ก็มีความพร้อมนะคะ ทางด้าน เอ่อ ผอ.รองผอ.เขตก็ได้พูดได้ต้อนรับเราได้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีที่ให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ กระทรวงเองก็จะสนับสนุนและก็ประชาสัมพันธ์ให้ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ